สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างใบแรกของพวกคุณได้สิบไม้เท้า หกถ้วย สองเหรียญ เจ็ดไม้เท้า หกไม้เท้า Strength เก้าดาบ สามเหรียญ สี่ไม้เท้า แล้วก็ Eight of Cups นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทำอะไรอยู่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับชัยชนะนะ แล้วก็การเจรจาติดต่อต่อรองใดๆก็ตามนะคะ ในเดือนนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่มันดีมากๆนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าในบางคนน่ะอาจจะได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชานะ เขาอาจจะมอบหมายงานหรือว่ามอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือว่าโปรเจกต์ที่มันสำคัญสำคัญให้กับพวกคุณนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยบอกเลยว่าอาจจะต้อง บุกต้องลุยต้องสู้หน่อยนะ ถึงจะได้รับชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จกลับมานะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลืองานของคนอื่นในส่วนที่พวกเขาทำไม่ได้นะ แล้วก็พวกคุณจะค่อนข้างทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ ผลงานจะเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆนะ ในระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือว่าอาจจะเกิดความกดดันบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ จะเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน แต่ว่าในสุดท้ายแล้วปลายทางเนี่ยมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ผลงานจะค่อนข้างดีแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือในสิ่งที่พวกคุณอาจจะติดขัดหรือว่าอาจจะผ่านมันไปได้ค่อนข้างยากนะคะ ยังไงก็ตามจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะ แล้วก็มองว่าในสถานการณ์ของการทำงานในเดือนนี้เนี่ยไม่ง่ายนะคะ มันจะค่อนข้างเป็นงานหน้าใหญ่พอสมควรนะ ที่พวกคุณอาจจะได้ใช้ไหวพริบสติปัญญาในการแก้ไขแล้วก็การจัดการสูงมากๆ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรที่พวกคุณจะจัดการไม่ได้นะ ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีสัญญาณที่ดีในเรื่องของการทำงานหรือว่ามีจังหวะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้ด้วยนะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยจะเห็นทิศทางเห็นโอกาส เห็นจุดที่เราจะสามารถเดินได้อย่างมั่นคงได้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่กำลังพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยในเดือนนี้ดีมากๆนะคะ จะประสบความสำเร็จจะได้รับในสิ่งที่คาดหวังแล้วก็ตั้งใจไว้นะ มาดูกันในเรื่องของการทำงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะ มีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้างในเรื่องของการทำงานเนี่ย พวกคุณจะมีสติปัญญา มีไหวพริบ แล้วก็มีวาทศิลป์ที่มันดีมากๆนะคะ ในเรื่องของปัญหาหรือว่าการแก้ไขจัดการใดๆเนี่ย ไม่น่ากังวลเลยนะ เพราะว่าในเดือนนี้พวกคุณจะเก่งมากๆ แล้วก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดติดขัดในเรื่องใดก็ตามนะ พวกคุณจะไม่มีวันอับจนหนทางนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คิดในเรื่องของการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เคยไปสัมภาษณ์งานไว้ ในเดือนนี้มีโอกาสที่พวกคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสที่เขาจะตอบรับพวกคุณให้เข้าทำงานนะคะ มันเห็นสัญญาณในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือว่าการจัดการในเรื่องของเอกสารแล้วมันสำเร็จนะคะ หรือนอกเหนือจากงานใหม่ก็ได้นะคะ ใครที่เคยยื่นเรื่องหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวกับเอกสารสัญญาในเดือนนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คาดหวังแล้วก็ตั้งใจด้วยนะ มองว่าในเรื่องของการทำงานในเดือนนี้น่ะ มันอาจจะค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร แต่ว่าผลตอบรับในบั้นปลายหรือว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะดีมากๆนะ มันจะทำให้พวกคุณสามารถที่จะหายเหนื่อยได้เลยนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามนะ จะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละเปราะนะคะ มองว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พวกคุณจะมีทางแก้มีทางออก แล้วก็สำหรับใครที่ใช้คำพูดในการหาเงินนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย พวกคุณจะเห็นสัญญาณเห็นทิศทางที่มันดีมากขึ้นนะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีลูกค้าที่เข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะ ในเรื่องของ การเงินมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ย พวกคุณอาจจะมีความ วิตกกังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มันก็ จะหมุนเงินได้นะ แล้วก็จะมีทางเลือกใหม่ๆ หรือว่ามีทางออกเข้ามาช่วยเหลือพวกคุณได้อย่างทันเวลานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องแบกรับเอาไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ย แต่ในมุมดีๆของมันก็จะมีเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่ตั้งใจที่จะไป กู้ยืมหรือว่า ทำธุรกรรมทางการเงินใดๆกับธนาคารหรือว่ากับสถาบันการเงินเนี่ย มันก็จะมีความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะมีตัวช่วยเข้ามาช่วยเหลือพวกคุณได้อย่างทันเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะ แต่ก็อย่าประมาทนะคะ แล้วก็อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมองว่าในเรื่องของ การเงินยังไงก็จะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะ ค่าใช้จ่ายอาจจะ เข้ามาพอสมควรนะคะ แต่ก็อยู่ในระดับที่พวกคุณจะสามารถบริหารจัดการได้นะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาดนะ ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องแก้ไขต้องจัดการค่อนข้างเยอะนะคะ พยายาม balance ในเรื่องของ อารมณ์ดีๆนะ แล้วก็อย่าโหมงานหนักนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ เพราะถ้าเกิดโหมงานหนักหรือว่าทำอะไรที่มันเกินกำลังของตัวเองมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะพลานเป็นหนักหรือว่าอาจจะไม่สบายได้นะคะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้น่ะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณได้รับความรัก ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้าเจ้านายนะคะ ถ้าเกิดติดขัดในเรื่องใดก็ตามนะ พวกเขาสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือพวกคุณได้นะคะ แต่ว่าในเดือนนี้น่ะมันอาจจะต้องบุกต้องลุยพอสมควรนะคะ ถึงจะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จกลับมานะคะ แต่ยังไงก็ตามนะ ในเดือนนี้พวกคุณจะสามารถทำงานใหญ่ๆยากๆได้นะคะ จะสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาทดสอบเราได้นะ แล้วก็มันจะมีโอกาสดีๆ มีจังหวะดีๆ เข้ามาทำให้พวกคุณได้หายเหนื่อยอย่างแน่นอนนะคะ